อนาคตของประเทศไทยก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของเด็กผู้นำของเรา
ความจำเป็นของการ สร้างผู้ชายนะครับให้เป็นชนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพนะครับมีความเป็นชายเป็นเรื่องเร่งด่วนและก็สำคัญในปัจจุบัน
ให้ผู้นำสร้างชีวิตหนูทำให้หนูรู้จัก ระเบียบและรู้จักพระเจ้ามากขึ้น
และจริงๆแล้วอนาคตของคริสตจักรก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของเด็กที่รับเชื่อที่เป็นเด็กผู้นำของเราที่สามารถทำงาน ร่วมกันได้ และต่างรุ่นรวมกันได้ในทุกเจเนอเรชัน
ใน GBYMB นะครับเราพัฒนาและก็สร้างเด็กผู้ชายเรามีหลักสูตรเรามีกิจกรรมนะครับเรามีวิชาเหรียญนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเด็กชายให้เป็นชายเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า ประเทศต้องการ ผู้ชายที่แท้จริงครับ
อย่าลืมนะคะน้องๆ ค่ายผู้นำ จี บี ของเรา สิบสองถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ อย่าลืมและอย่าพลาด สร้างชีวิต สร้างผู้นำ สร้างศักยภาพ กลับไปพัฒนากองของเราให้ดีเยี่ยม อย่าลืม